สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ฟุตบอลอาเซียน และฟุตบอลเจลีกนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัย นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะฮะก็ไปเกาะติดนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรายชื่อทีมนะครับ อันดับลีกที่ดีที่สุดนะฮะในเอเชียที่ก็เผยแพร่โดยเว็บไซต์ Footy Ranking ในช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ โดยรายงานครั้งนี้นะครับก็บอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์นะครับที่การแข่งขันฟุตบอลของลีกกัมพูชานะฮะสามารถก้าวขึ้นสู่อันดับเหนือลีกของอินโดนีเซียนะครับอีกหนึ่งชาติยักษ์ใหญ่ในอาเซียนได้นะครับ โดยไปดูกันเลยว่ารายชื่ออันดับทีมจากเว็บไซต์ Footy Ranking นั้นของกัมพูชาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยปัจจุบันนะครับกัมพูชาก็รั้งอันดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับ โดยมีคะแนนรวมทั้งหมดนะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนน เหนือกว่าอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสาม คะแนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกปรากฏการณ์นะครับ ที่ถือว่าเป็นจุดสนใจของการพัฒนาวงการฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียน จากการรายงานของสื่อออนไลน์ อาร์ ยู อี ที ไอ อาร์ นะครับ ซึ่งจากการก้าวกระโดดของอันดับลีกกัมพูชานั้น เกิดจากความร่วมมือนะครับ ระหว่างลีกกัมพูชาและญี่ปุ่นก็ดูเหมือนว่านะครับจะเริ่มส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพการแข่งขัน ส่วนภาพรวมนะครับในลีกของอาเซียนนะครับ ไทยลีกของเรานะครับ ของประเทศไทยก็ยังคงยืนหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งนะฮะด้วยคะแนน ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนนะครับโดยมีมาเลเซียอยู่อันดับสอง สี่หมื่นสามสิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยเวียดนามนะครับ หรือวีลีกนะฮะ มีอยู่ สามหมื่นห้าพันสามสิบแปด คะแนน ต่อด้วยสิงคโปร์นะครับ มี สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้า คะแนน กัมพูชา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนน และอินโดนีเซียนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสาม คะแนนนะครับ หากย้อนไปไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่ากัมพูชายกระดับขึ้นนะครับ ไม่เฉพาะในศึกฟุตบอลลีกของกัมพูชาบ้านเขานะฮะ ยังรวมถึงทีมชาติกัมพูชานะครับ ก็สร้างผลงานที่ดีทำให้ชาติอาเซียนและหลายชาตินะครับ ต้องหันมาจับตามองพวกเขานะครับ หลังจากได้ทางเคสเกะฮอนดะนะครับ ตำนานนักเตะทีมชาติญี่ปุ่น และก็สโมสรดังในยุโรปนะฮะ เข้ามารับหน้าที่ในการบริหารทีมชาติญี่ปุ่น และวางโครงสร้างทีมนะครับ ส่วนอันดับฟุตบอลลีกของเอเชียนะฮะ ซาอุดิอาระเบียยังคงรั้งอันดับหนึ่งนะครับ ด้วยคะแนน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด คะแนน ตามมาด้วยเจลีกญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อยหนึ่ง คะแนน เกาหลีใต้นะครับ อันดับสาม มีคะแนน เก้าหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสอง คะแนน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี นะฮะ ก็มีคะแนน เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบหก คะแนนนะครับ และกาตาร์ หกหมื่ มื่นเก้าพันเจ็ดสิบหก คะแนนขยับไปดูความเคลื่อนไหวนะครับฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับระหว่าง man United นะฮะลูกทีมของรูเบนอโมริมนะครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็มีโปรแกรมจะเยือนพบทีมอาเซียนออลสตาร์ที่ก็ชุดนี้นะฮะก็มีคิมซังซิกนะครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนามนะครับดีกรีแชมป์อาเซียนคัพปีล่าสุดนะฮะคุมทัพเป็นเฮดโค้ชโดย man United กับทางอาเซียนออลสตาร์นะครับจะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่สนามบูกิจจาริลประเทศมาเลเซียนะฮะโดยในส่วนของการขายบัตรนะครับตอนนี้ก็มีรายงานว่ากระแสค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็ตามรายงานจากทางเว็บไซต์เบอร์นาม่านะฮะก็บอกว่านะครับตอนนี้ตั๋วการเข้าชมนะครับจำหน่ายไปแล้วกว่า สี่หมื่นห้าพัน ใบนะครับจากที่นั่งในสนามบูกิจจาริลนะฮะที่ก็มีความจุกว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งนะครับก็เชื่อว่าเมื่อใกล้ๆวันนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกประมาณหนึ่งเดือนนะฮะตั๋วคงจำหน่ายหมดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นอีกเกมที่หลายๆชาติในอาเซียนสนใจและก็ส่งกำลังใจให้นักเตะชาติของพวกเขานะครับรวมถึงการเจอกับแมนยูเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาเยือนอาเซียนนะครับอย่างไรก็ตามครับย้อนกลับไปนะครับการมาเยือนของแมนยูครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นการกลับมาเล่นนะครับที่มาเลเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อปี สองพันเก้า นะครับแมนยูเคยมาทัวร์ปรีซีซั่นนะครับก็ได้พบกับทีมนะครับมาเลเซียมาเลเซียในชุดรวมสตาร์นะครับสองนัดด้วยกันนะครับก่อนที่แมนยูนะครับจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ สามสอง และ สองศูนย์ นะฮะส่วนความเคลื่อนไหวนะครับนักเตะของไทยนะครับที่คาดว่าจะได้รับเลือกไปแข่งขันชุดนี้นะฮะก็มีกระแสข่าวออกมานะครับอาจจะมีนักเตะดาวดังจากสโมสรไทยลีกนะฮะอย่างเช่นการท่าเรือ เอฟ ซี บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทรูแบงคอกยูไนเต็ดและ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะอาเซียนของไทยและก็ของอาเซียนทุกชาตินะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเร็วๆนี้นะฮะแฟนบอลก็ติดตามกันได้หรืออยากให้นักเตะไทยคนไหนไปเล่นกับแมนยูนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ